ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยแม่จ๋าด้วย มีเด็กปีนขึ้นมาเงี่ยมขาดูสิเนี่ย ขนาดอยู่บนโซฟานะยังโดนแกล้งเลยเนี่ย เอาเอาเย้ยเย้ยเย้ย เย้ย อย่าขึ้นมานะ
เอ้ยเอ้ยหนูจะขึ้นหนูจะขึ้นหนูจะขึ้นไปหาแม่จ๋าเนี่ยหนูจะไปกัดเท้าแม่จ๋ากินน่ะไอ้หนูจะกินโซฟาก็ได้นะนี่แน่นี่แน่แท้เลยนี่แน่ อ่ะขึ้นมาสิแน่จริงก็ขึ้นมาสิอ่ะขึ้นมาสิอ่ะขึ้นมาสิ
โอ้ยขาดแล้วลูก โอ้ยโอ้ย มึนนะทุกคนดูดิเอ้ยเย้ยเอ้ยเดินเดินอีกหน่อยมันขึ้นได้แน่เลยวะ
สวัสดีค่ะหนูก็ขึ้นได้แล้วนะคะนี่ไงหนูก็ขึ้นได้แล้วค่ะ หูหนูก็ตั้งที่สุดเลยค่ะ
โอ้หนูระวังอย่าโดดลูกถ้าหนูโดดแล้วหนูหัวฟาดพื้นน็อกไปจำอะไรไม่ได้ทำไงอะหืม หืม
หนูจะขึ้นให้ได้นะคะ หนูก็จะขึ้นนะคะ หนูก็จะขึ้นนะคะ
โอ้เล็บปวด อืมเอาเอาโดดขึ้นมาเอาขึ้นมาฟุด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 หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ยังไงอะคะหนูจะขึ้นไหมอะหนูจะโดดมั่งได้ไหมอะหนูไม่เคยโดดเลยอะ
น้องหมวยไม่เคยโดด
อาจารย์
อาจารย์สองตัวนี้แหละมันโดดเก่งสุดแล้วเนี่ยมึน มึนทึนเนี่ย หนึ่งสองสาม
หนึ่ง ทำอะไรกันนะสองคนนั้นฮะ อาจารย์ถุงอะไรกันนะลูกฮะอาแย่งถุงอะไรกันนะฮะ อาแย่งอะไรกันนะฮะทำไมอยากจะขึ้นมาหาไม่ทันอ่ะ
พี่จีกินขนม พี่จีกินขนมอยู่คนเดียวเหรอหรออร่อยไหมครับผม ไม่เอา <laughs> กินอยู่คนเดียวดีๆไม่น่าทักเลยโดนแย่งเลย
สวัสดีค่ะหนูจะขึ้นโซฟาแล้วค่ะ หนูจะขึ้นโซฟาแล้วค่ะ
ดูซิกล่องอะไรนี่กล่องอะไรเนี่ยเร็วๆๆๆๆๆๆดูซิว่า จะมีความอยากแกะกล่องเหมือนแม่เหมือนพ่อไหม
เฮ้ยกล่องอะไรใครส่งอะไรมาเนี่ยฮะใครส่งอะไรมาเนี่ยแล้วแม่จะไปซีเอฟอะไรมาอีกแล้วเนี่ยเอามาส่งในเช้าเลยฮะแม่จะซีเอฟกล่องอะไรมาอ่ะไม่ใช่ของพวกหนูหรือเปล่าอ่ะไม่ใช่ขนมพวกหนูหรือเปล่านะไหนหนูขอแกะดูหน่อยสิ อ่ามันใช่ของพวกเราหรือเปล่าอ่ะฮะมันใช่ของพวกเราหรือเปล่าอยู่ฮะ มันใช่ของพวกหนูหรือเปล่านะ แกะดูสิแกะดูสิมันใช่ของเราหรือเปล่า มันใช่ของเราหรือ
หนูเดินหนูยังไงหนูเดินหนูจะตกแล้วเนี่ย ฮะ โอ้ยหนูเดินยังไงให้ตัวเองจะตกโซฟาอย่าขาขาลงร่องอีกต่างหากลูก ตกนะตกนะ
ว้ายหนูไม่กลัวอะไรเหรอฮะไม่ไม่รู้สึกจะทกจะทานอะไรเยอะอะค่ะ
เอา เออ ผมใช้เท้าฉันต้องซักทุกวันเหมือนผ้ารองฉี่ไปแล้ว เป็นผ้ารองฉี่ไปแล้ว ฮะ ผ้ารองฉี่เอาวางไว้ให้ก็กัดเล่นหมดนะคะทุกคน อืม
อะไรอะไรอะไรไงจ๊ะอะไรไงจ๊ะไม่จ้ะไงไงจ๊ะ
หนึ่งสองสามตี หนึ่งสองสามมาขึ้นมาขึ้นมา มาขึ้นมา ขึ้นมาค่ะขึ้นมาแน่จริงก็ขึ้นมา
แย่ หนูจะไปง่ำพุงแม่จ๋าแล้วค่ะหนูง่ำแม่จ๋าให้ได้เลยค่ะลูกนะ ฮัลโหลนะ
หนึ่งสองตั้งท่าหนึ่งสอง เอา มุดดีกว่า
อ่ามุดดีกว่าหนูนอนตรงนี้ดีกว่านอนตรงนี้ดีกว่ากัดโซฟาตรงนี้ดีกว่าเนี่ย กัดตรงนี้ดีกว่างำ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 
คนอื่นเขานอนหมดแล้วนะลูก
อาจจะไปจีก็อยากปุ๋ยเลยอะ ไปจีก็อยากแล้วอะหลังจากป่วนไปแล้วก็หลับเลยนะกาป๋องแล้วเดี๋ยวสักพักเราก็จะตื่นมากวนอีกทีหนึ่งนะกาป๋อง